ข้าวหายแล้ว
สวัสดีครับทุกคน อันนี้นะครับคือเลโก้ นี่นะครับคือดินน้ำมัน อันนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์นะครับที่ผมซื้อมา นี่ก็คือไดโนเสาร์ตัวเก่า อันนี้คืออินโดมีนาเล็กเซซ่าทีเล็กนี่ อันนี้คือเลโก้ไดโนเสาร์นะครับ มีคนด้วยที่เขียนหาย นี่เป็นเลโกงเลโก้นะครับ นู่นคือกระดาษนะครับ นี่มี wood block ด้วยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปตอนคลิปแรกของผม คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ นี่ก็คือ Garten of Banban นะครับ นี่คือบล็อกไม้ แล้วนู่นนะครับ ก็แล้วนี่คือเครื่องน้ำหอมอะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือโลชั่นที่ผมทาแล้วก็อันนั้นของพ่อเกิดทั้งหมดนะครับ นี่คือโต๊ะนะครับ แล้วก็มีสมุดของผมนะครับ นี่คือสมุดนะครับที่เอาไว้ไปเรียน โอ้ย เกือบลื่น อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็คือกระเป๋า Roblox ที่บวมที่สุด นี่คือกระดาษเหมือนกัน ที่นอนที่สามารถ เออ นอน นี่ ทุกคนดูไฟนะ โคตรสว่างเลยเดี๋ยวนู่นนะครับ แอร์คู่ใจที่ผมเคยรีวิวไปแล้วตอนที่แล้ว นี่คือท่องสูตรคูณที่ไม่ได้ท่องมากี่ปีแล้วไม่รู้เลยไม่เก่งคณิตเลย นี่คือ A ถึง Z ที่ไม่ต้องใช้แม่งละ นี่ก็คือพี่มิกนะครับ สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
เขาไม่ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร นี่ก็คือไดโนเสาร์นะครับ นี่คือล็อกเกอร์ มีเสื้อผ้านะครับ นี่คือชุดนักเรียนผมนะครับ นี่ นี่คือเข็มขัดนะครับ แล้วนี่คือถ้วยรางวัลของพ่อผมนะครับ ดูดิครับ ดูทุกคนดู ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง
ข้าวอันนี้ด้วย
นี่ครับ เป็นคลิปรีวิวจัมโบ้จอที่ยังไม่มีใครมาดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โปรดไปดูด้วยนะครับ นี่คือจัมโบ้จอนี่ก็คือแอร์คู่ใจ เออ รีวิวไปแล้ว นี่คือถุง นี่ก็คือตู้หยอดน้ำเลโก้นะครับ ผมดูคลิปมา วิธีการที่จะได้น้ำก็คือ ต้องหยอดตรงนี้เข้าไป ทะเลถลายมาก ทะเลถลายมากกู เออ หยอดได้ละ จะหยอด นี่ครับ หยอดเข้าไป นี่ครับ แล้วน้ำ อ้าว นี่แล้วน้ำก็จะพุ่งออกมาแบบนี้ครับ โอ้ หักเลย หักเลย โอ้ my god หัก นี่ ในห้องน้ำ นะครับจะมีฝักบัวนะครับที่วางชักโครกแชมพูยาสีฟันของผม มดมึงขึ้นหรือเปล่าห้องกูมึงขึ้นเฮ้ยแอร์เชียนี่ผมยังต่อไม่เสร็จเลยนะครับว่ามันพังอ่ะ ครับพัดลมคู่ใจ นี่ก็คือทีวีที่นอนตรงห้องนั่งเล่น นี่คือตู้ปลา นั่นตาเรา มาทำไมวะเนี่ย เก้าอี้ นี่คือบัมเบิลบีแล้วก็หมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ นี่คือตู้นี่คือที่เก็บเสื้อผ้านี่คือเสื้อผ้านี่คือเตารีดนี่ก็คือที่เก็บเสื้อผ้านี่คือที่เก็บเสื้อผ้านี่คือที่เก็บเสื้อผ้านี่คือตู้ นี่คือตุ๊กตา นี่นู่นนะครับคือแอร์ที่โคตรเย็นนี่คือเตียงนะครับ แล้วนี่ก็คือผ้าห่มแล้วในนี้ก็เป็นห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ตรงนู้นตรงนี้นะครับจะมีห้องน้ำที่อันเดิม อันนี้นะครับก็คือถุงถุงถุงผ้า อันนั้นคือรถตอนผมยังเด็กอยู่นะครับที่ผมยังจำความได้อยู่ ตอนนี้ยังแบบบอกห้องเก็บของนะครับที่เปิดไม่ได้ อ๋อเข้าไปได้ละ นี่คือที่เก็บเสื้อผ้าไปกรีดยางนะครับนี่คือ อันนี้ก็คือป้ายลิเวอร์พูลนะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร นี่ก็คือ ที่เก็บขวดน้ำ ปิดไฟ นี่คือห้องครัว นี่คือที่กดน้ำ อันนี้คือ กับข้าวที่ไม่ได้เด็ก แล้วนี่คือสับปะรดตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมยังซื้ออยู่เนี่ยที่อันนี้คือแก้วน้ำเครื่องซักผ้าพัดลม แล้วก็อะไรเออข้าวสาร นี่คือที่หุงข้าว แล้วนี่คือในตู้เย็นสุดเหี้ยของผม แล้วดูด้านบน แช่อะไรไว้ไม่รู้
เฮ้ยมีไอติมเนี่ยนี่
เดี๋ยวมีคนหิว อันนี้นะครับคือที่ ทอดอะไรไม่รู้ เครื่อง
ดูด้วยต้องดูให้เห็นชัดๆ
นี่เครื่องทอดอะไรไม่รู้ครับ
อันเนี้ย
ไมโครเวฟ สุดเกลียนที่กดน้ำ นี่ในนี้ดูไมโครเวฟดำ นี่ก็คือไข่ไก่ไม่รู้ว่าเน่าหรือเปล่า นี่ก็คือผงชูรสเตาแก๊สนะครับ นี่คือที่วางจานวางถ้วยแล้วนี่ก็คือ ที่เปิดน้ำนั่นก็คือที่ล้างจานนะครับ นี่คือไวน์ ไวน์ดูด
พอดีไว้
นี่ก็คือไวน์นี่ก็คือไดโนเสาร์ที่ผมเอาไปเล่นแล้วก็โดนแช่น้ำไว้จนมันตาย นี่คือ ที่แช่รองเท้าผม เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ที่วางรองเท้า
ฮะอยู่กันสองคนเหรอ
อยู่กันสองคน
นี่จะเข้าเข้า
นี่คือเฮลิคอปเตอร์ตอนผมยังแบเบาะนะครับ
ไปจะเข้าไปไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวพี่จะล้างก่อน
โอเคครับพี่อย่าล้างนะพี่มิกนะมันมีสายไฟนั่นน่ะ
ไม่ทันละ
อ้าวชิบหายละ
ไม่เป็นไร
เอาไปทิ้งเถอะ มันมีสายไฟนั่นน่ะมันระเบิดได้นะนะ
สายไฟไม่ดีแล้ว
โอเคพี่มิกพังของเล่นในวัยเด็กของผมไปแล้ว
มาลองพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่
โอเคนะครับ พักไว้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับ
ไม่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 นั่นหมายถึงพักเครื่องบินไว้ก่อน
อ๋อพูดผิดพูดผิด ขอโทษนะครับผมพูดผิดนี่คือเครื่องบินที่เอามาตากนู่นนี่คือต้นกล้วย
เดี๋ยวค่อยรีวิว
โอเคนะครับกลับมาเรื่องของเราก่อน คือ ประตูนี่คือเป็นประตูที่เราสามารถเข้าบ้านได้นี่คือเครื่องที่พี่ชอบมาเล่น เพื่ออะไรไม่รู้ โอเคนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ จบนะครับโอเค รับ